You เข้าใจไหมที่จิ๊บพูดมาทางนี้เนี่ยเพราะเนื่องจาก you plan จะแต่งงานมันเรื่องใหญ่มากนะถ้า you แต่งกับใครบางคนไปแล้วพอหลังจากแต่งงานเสร็จมันเป็นอย่างนี้อยู่จิ๊บไม่แนะนำให้แต่งนะ เมื่อความรักดำเนินอยู่นะฮะแล้วมันเกิดความคิดที่ว่าอาจจะต้องแต่งงานในอนาคตสวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะโทรศัพท์ปรึกษาวิดีโอคอลหรือเจอตัวในอนาคตสามารถจองเวลาและติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ในไลน์นี้นะครับ เอาละครับเมื่อเราคบใครคนหนึ่งแล้วต้องการที่จะแต่งงานในอนาคตเราต้องมีวิธีการดูหรือวิธีการคิดอย่างไร คือมันไม่มีวิธีคิดที่แบบเป็นคำเดียวแล้วทำให้สติหนูกลับมาหรอกแต่ว่าจิ๊บถึงแนะนำไงฮะสมมุติเราเข้า21วันเพื่อสร้างเงื่อนไขใหม่ว่าเราไม่เอาแล้วจริงๆ หนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาหนูประสาทจะแดกกับเรื่องเล็กๆอ่ะคราวนี้ถ้าเรื่องเล็กๆตรงนี้พี่จัดการให้หนูไม่ได้อ่ะหนูก็สามารถมองได้ว่าพี่ก็ไม่ได้เห็นหนูสำคัญขนาดนั้นการที่จะโทรศัพท์มาหนึ่งครับหนึ่งกริ้งหรือว่าไลน์มา บอกว่าทำอะไรอยู่ในสิ่งที่ต้องไปทำมันไม่ใช่เรื่องใหญ่คราวนี้หนูเลยมองว่าถ้าเรื่องนี้มันไม่สามารถเป็นเรื่องใหญ่ในใจพี่ได้แล้วคงจะไปกันไม่ได้แล้วอยู่ก็เข้ากระบวนการ21วันตามนั้นเลยแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งเขาบอกโอเคเขาสัญญาเขาจะไม่นั่นอีกแล้วในทุกๆอย่างที่จะทำให้ยูมีความสุขอะไรเงี้ยก็อาจจะให้โอกาสเขาครั้งหนึ่งแล้วก็ดูถ้า Little Voice ของยูมันยังแผงฤทธิ์อยู่ให้โอกาสเขาซะแต่โอกาสที่การให้เนี่ยมันก็ต้องผ่านเงื่อนไขและบางอย่างที่ทำยูเข้าใจไหมที่จะพูดมาทางนี้เนี่ยเพราะเนื่องจาก you plan จะแต่งงานมันเรื่องใหญ่มากนะถ้า you แต่งกับใครบางคนไปแล้วพอหลังจากแต่งงานเสร็จมันเป็นอย่างนี้อยู่จิ๊บไม่แนะนำให้แต่งนะใช่ก็สมมุติว่า you พร้อมที่จะแต่งงานแล้วแต่เขายังรู้สึกว่ามันจะต้องมีโลกส่วนตัวของเขาที่ไปทำอะไรก็ไม่รู้อยู่เนี่ยมันคนละแบบแผนกันแล้วอ่ะมันคนละ mindset กันเอางี้ดีกว่าถามว่าเขารัก you เขารักนะจิ๊บเชื่อว่าเขาก็คงจะรู้สึกดีกับ you จริงๆอ่ะในตัวตนของ you อ่ะแต่ปัญหาคือตัวตนของเขามากกว่า ในเรื่องที่ you เล่าให้ฟังตัวตนของเขาคืออะไรเขายังหวงแหนช่วงเวลาส่วนตัวเขาในช่วงเวลาที่เขามีอยู่หรือเขายังรู้สึกว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันไม่ผิดซึ่งเมื่อคนสองคนมาอยู่ด้วยกันแล้วเขาไม่เข้าใจตรงนี้ไงว่ามันไม่ได้ไงความพร้อมของมนุษย์เนี่ยนะคือถ้าพูดตามเหตุผลความพร้อมของเขาจะเกิดจากสิ่งที่เขาทำวันนี้มันพอแล้วจริงๆยกตัวอย่างสมมุติว่าการคุยกับผู้หญิงคนอื่นหรือการคุยกับผู้หญิงเยอะๆทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเขาเองอะไรเงี้ยอันนี้สมมติตัวพี่จิ๊บแล้วกันพี่จิ๊บอายุ48ที่พี่จิ๊บพร้อมจริงๆเพราะว่าพี่จิ๊บรู้แล้วผู้หญิงทุกคนมันก็คล้ายๆกันหมดเพราะฉะนั้นจิ๊บจะเลือกคนที่จิ๊บอยากดูด้วยจริงๆแล้วจิ๊บจะโฟกัสอยู่กับคนเดียวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนี่คือความพร้อมแต่สมมติของเขาก็คือก็คุยไม่เห็นผิดอะไรเลยทำไมก็หนุกดีอ่ะเจอกันบางทีออกไปสังสรรค์ไม่ได้มีอะไรกัน อันนั้นคือความพร้อมที่เขารู้สึกบอกว่าพร้อมแต่พร้อมของเขากับพร้อมของ you มันคนละพร้อมกันไงคราวนี้สมมุติว่าเขาเข้าใจว่าคุยกับผู้หญิงแม่งก็เท่านั้นออกไปสังสรรค์เจอคนนู้นคนนี้แม่งก็เท่านั้นหมดแล้วอยากจะมีครอบครัวจริงๆเนี่ยสิ่งเหล่านั้นอ่ะมันจะไม่ทำให้มันมากวนใจอยู่ได้แล้วอ่ะพอ get ตรงนี้ไหมคือ you ต้องเข้าใจจิ๊บเจอมาหลายเคสมากบางเคสเนี่ยผู้ชายไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะแต่ผู้หญิงประสาทแดกอะแต่มันไม่ใช่เคสนี้ไง you เข้าใจว่าจิ๊บเชื่อว่า you ไม่อยากรู้สึกแบบนี้หรอกแต่อะไรบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกอะมันมีสาเหตุอะวิธีคิดคือถ้าคบต่อเพราะตอนนี้อำนาจในการเลือกคบ หรืออำนาจในการที่จะเทมันอยู่ในมือเราโอเคคราวนี้ถ้าเราเลือกที่จะคบต่อให้คิดถึงอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเอาแค่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคือ you ก็จะประสาทแดกทุกวันเสาร์อยู่แล้วอันนี้จะเกิดขึ้นแน่นอนแล้วมันจะแย่ลงเรื่อยๆสมมุติถ้าแต่งงานกันไปแล้วเขายังทำเหมือนแบบในวันเสาร์มีปัญหาอยู่เพราะ you ก็จะแบบแต่งงานแล้วพ่อแม่รู้นู่นนี่นั่นทุกอย่างมันก็จะแย่ๆๆเพราะฉะนั้นถ้า you คิดถึงแล้วอยากจะแบบคบต่อให้นึกถึงจุดนี้ด้วยว่ามันจะไม่ดีขึ้นอ่ะเมื่อกี้ you ถามจิ๊บแล้วเมื่อไหร่เขาจะพร้อมใช่ไหมคำตอบคือวันที่แบบเพียงพอแล้ววันที่แบบอยากจะมีครอบครัวจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจิ๊บก็ไม่รู้ว่า you จะรอไปเพื่อ มันจะพร้อมหรือเปล่าก็ไม่รู้สมมติโชคดี40นั่นก็อีกตั้งเท่าไหร่อ่ะ2 ปี 3 ปีอะไรอย่างเงี้ย you ก็ต้องประสาทแดกทุก weekend อ่ะจิ๊บมองว่าแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นรายละเอียดในระหว่างคบสำคัญหมดฮะพยายามมีความรักหรือใช้ความรักอย่างตาสว่างแล้วคุณจะเห็นความจริงได้ในอนาคตว่าจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการข้อคิดดีๆเกี่ยวกับความรักในทุกๆเช้าต้องการปรึกษาทีมโค้ชของผมในคำถามเบื้องต้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสามารถติดต่อผ่านไลน์นี้เลยนะครับ หรือใครที่ต้องการจะซื้อคอร์สออนไลน์เพื่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ให้มากขึ้นและอยากทราบว่าคอร์สไหนเหมาะกับคุณก็สามารถสอบถามทีมโค้ชของผมได้อยากจะให้สุภาพสตรีทุกท่านสบายใจในเรื่องความรักนะครับเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม get ปะ?